ครับ มาดูครับ อันนี้เครื่องฟื้นฟูแบต 3 ความถี่ครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม volume ปรับความถี่ต่ำ 2 ความถี่ที่ผมเคยทำไปออกแบบวงจรไปฮะ เอามาช่วยตัวนี้ ตัวนี้เป็นตอนนี้ใช้ความถี่อยู่ที่ 2.7K ครับ 11% ฮะ 11% โวลต์ที่ใช้ตอนนี้โวลต์ที่จ่ายอยู่ที่ 20.1 แต่จ่ายไม่ถึงฮะ แอมป์อยู่ที่ 0.3 ฮะ สูงสุด ตอนนี้ขึ้นหน้าจอขึ้นโวลต์ที่เข้าแบต โวลต์หน้าแบตมีอยู่ 15.5 โวลต์นะฮะ ทีนี้เราจะมาวัดอันนี้ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงฮะ 1 ชั่วโมง ทีนี้เราจะมาวัดดูว่ามันได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวฮะปิดความถี่กันฮะตอนต้องบอกไว้ก่อนฮะตัวนี้ ตัวความถี่นี้ใช้หม้อแปลงนะฮะหม้อแปลงขดลวดนะครับ ไม่ใช่เป็น อะไรนะ switching นะฮะอันนี้เป็นหม้อแปลงขดลวดครับ เพราะหม้อแปลงขดลวดจะทนกว่าฮะทนกระแสกระชากได้ดีกว่าครับ ครับเราจะมาวัดดูฮะที่ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ครับต้องปิดความถี่กันฮะเดี๋ยวมันจะ spark แรงฮะ ก็เลยต้องปิดความถี่ก่อน ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมงครับ เห็นไหมฮะขึ้นมาแล้ว13.37 ผ่านไป 1 ชั่วโมงนะครับ 10.27 ครับขึ้นมา 320 CCA แล้วครับ อันนี้รอไปอีกไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงฮะก็ใช้ได้ฮะ บางลูกก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแล้วแต่แบตนะฮะ ถ้าแบตมันยังมีคุณภาพอยู่ อันนี้เป็นแบตเก่าฮะ ถ้าคุณภาพแบตยังดีอยู่ก็จะขึ้นได้ไวฮะ ถ้าแบตคุณภาพไม่ดีแล้วทำยังไงก็ไม่ขึ้น ครับ 3 ความถี่ครับ 2.7K ครับ แค่นี้ครับ